สวัสดีครับ วันนี้ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL พาม้ามาออกกำลังกายนะครับ โดยให้ม้าวิ่งไปรอบตัวเรานะครับ สำหรับผมก็จะใช้นะครับแส้นะครับอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วก็มืออีกด้านหนึ่งผายทิศทาง ให้ม้าวิ่งรอบตัวนะครับ ปกติม้าเนี่ยควรจะออกกำลังกายอย่างน้อยคือ ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ในช่วงแรกของการฝึกนะครับ ผมก็จะใช้เชือกตีวงก่อนนะครับ ซึ่งให้ม้าเรียนรู้และก็จดจำให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อม้าจดจำได้แล้วนั้นนะครับ ม้าก็จะวิ่งในในลักษณะเป็นวงนะครับ เมื่อจดจำได้แล้วก็จะง่ายขึ้นนะครับ ในการควบคุมทิศทาง ปกติทุกครั้งนะครับ ตามในลักษณะของการเวิร์กหรือการฝึกขั้นพื้นฐานภาคพื้นดินนะครับ ควรมีการ desensitization ม้าก่อนนะครับ หรืออาจจะใช้ถุงพลาสติกอะไรต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการให้ม้าเกิดความเคยชินก่อนนะครับ ไม่ให้ตื่นกลัวในสิ่งกระตุ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกอะไรต่างๆนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าถ้าม้าไม่วิ่งเราจะทำยังไงนะครับ ปกติแล้วเราต้องมีการกระตุ้นนะครับช่วงแรกๆอาจจะใช้แส้นะครับ หลังๆเมื่อเขาเข้าใจแล้วนะครับ เขาก็จะวิ่งโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับที่มาในการฝึกม้าของผมนั้นก็ความรู้ที่ได้มาก็ได้จากการค้นคว้านะครับ ในฐานข้อมูลอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาปรับใช้กับตัวเรานะครับ เราดูคลิปต่างๆนะครับ แล้วก็นำมาฝึกในลักษณะของรูปแบบของเรานะครับ ไม่ได้อิงตายตัวหรือหลักสากลอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดม้าเขาสามารถที่จะวิ่งนะครับในจังหวะที่เราต้องการนะครับ ช้าได้เร็วได้นะครับ ขยโยกได้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ได้สำหรับโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับหลังจากที่มาวิ่งมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ก็เราก็จะออกคำสั่งให้เขาค่อยๆวิ่งให้ช้าลงในจังหวะทรอตนะครับ เพื่อให้เขาเรียนรู้นะครับ การวิ่งช้าลงนี่คือเราก็ม้าจะสังเกตอากัปกิริยาเราท่าทางอะไรต่างๆนะครับ เหมือนเราใช้ร่างกายของเรานั้นนะครับ ในการขยับตัวช้าลงนะครับ ม้าก็จะเริ่มรู้แล้วนะครับว่าเขาจะวิ่งในจังหวะที่ช้านะครับ ถ้าอยากให้เขาวิ่งในลักษณะขโยงนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการกดดันนะครับ ให้เขารู้ในการขยับตัวที่ ง่ายๆสัมผัสนะครับ สัมผัสที่ว่าคือให้ดูลักษณะที่ เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีความไวมากขึ้นนะครับ เขาก็จะขโยงนะครับ แล้วก็ใช้แส้เปลี่ยนทิศทางม้านะครับ ช่วงแรกจะยากหน่อยนะครับ ในเมื่อเขาจดจำแล้วก็สามารถเปลี่ยนทิศทางการวิ่งของม้าได้นะครับ การฝึกม้าในฉบับของโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวมากนะครับ แต่เรา อาศัยการ ฝึกบ่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้ม้า เข้าใจในคำสั่ง ที่เราต้องการนะครับ ว่าเขาต้องทำยังไงครับ หรือว่าวิ่งในลักษณะไหนครับ ช้าหรือเร็วอย่างนี้ครับ ถ้าเขาเริ่มช้าแล้วเราก็กระตุ้นหน่อยนะครับ หรืออาจจะใช้แส้นะครับ เมื่อม้าจำแล้วนะครับ ก็เขาเห็นท่าทางเรา เขาก็สามารถไปของเขาเองได้นะครับ